เกินเกินไป เกิน เกินอึเหรอ พี่เด้อ พี่เด้อจ๋า พี่เด้อจ๋า ไม่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ฉี่แตก ฉี่แตก ไป วิ่งไป กินอะไรอะลูก หืม ไปวิ่งเล่นปะ ไปวิ่งเล่นเร็วๆ เอ๊ะ ไม่กิน ไม่กิน ไป ไปวิ่งไป ไปเร็วๆ หน้าทุบจริงๆเลยเนี่ย เจอกอหญ้าไม่ได้เลยเราอะ